ทอทงอุทุ นออุนุ พออุพุฟออุฟุ มออุมุ ยออุยุ ลาอุลุวออุวุฮออุฮุ
อืม
ฝอฝออาฝาผออุผุฝาผุฝาผุแบบนี้เหรอ
อืม ใช่ฝาชำรุด
ฝาชำรุด
ฝาพังอะไรเงี้ยอ่ะ
พัง มอมออุมุ
มออุมุ
มออุมุ
ทออะไรสระอะไรลูก
สระ
ทออะทะ
ทอทะ
ลออุลุ
ลออุลุ
มุ
มุทะลุมุทะลุคืออะไรอ่ะ
อ่ามุทะลุ ก็คือการโมโหใส่กันลูก
ก็กระดานท่านเนี่ยเหรอ
ใช่ไม่ดี
แล้วเนี่ยเหรอ
อ่า
กระดาน
ชกกัน
นี่ก็อี
อ่าเอาต่อไป
ก็อี ก็อี
อืม
ถึงไหนแล้ว
อืม
พอพายยุพายุ
อ่า
พายุคืออะไรอ่ะ
ก็คือฝนตกลมพัดแรงมากเขาเรียกว่าพายุ
พายุเขาเรียกว่า
อืมต่อไป
จาอุจูลอจุลาอาลาจูลา
จุ
จาอุจุลอลาจุลา
อ่าต่อไป
ฝอฝาพอผุฝาผุฝาผุมีลู ชะ อะไรอะ
ทะลุ
ทะลุ
อืม
ฝาผุมี
รู
ลู
ทะ
ทะลุ
ลุอ่า
ฝอฝาหมอ
มออุมุ
มุมุทอทะลอลุมุทะลุ ตอตา
นออุนุ
นออุนุ มออุมุ ทออุทุ
ทออาทะ
ทอทะ
ลออุลุ
ลออุลุดออุดุ
ดออุดุ
ดออุดู ออาเจาจู
อืม
ดุอาจูเหรอ
อ่าใช่
ดุอาจู
อ่าเริ่มใหม่ตานุ
ทำไมดุอาจูอ่ะ
ตานุทำไมดูดิตานุทำอะไร
ตานุ
มุ
ตามุ
ตานุ
ตานุ
มุ
มุ ทะ ลุ
ดุ
ดุ อาจูแค่นี้
อืม ใช่อ่ะต่อไป
พอพายยุพายุ นา นอนาออานาอา มอยมีพอพะยอยุม มออามา นาอามี พายุมา
ใช่
ครับทำอะไรอ่ะ
ท้องนาไงลูก ท้องนาของคุณอา
เหรอ
มีลมพัดพายุแรงมาก อ่า ต่อไป
เนี่ยเหรอ
ใช่ อ่า ต่อไป บรรทัดสุดท้ายแล้วบรรทัดสุดท้ายแล้วจออุจุ
ถึงไหนแล้ว เจ้าจุ เราจุลาอาลาจุลา
อืม
นอนา ตออาตา
อืม
นาอุนุ
นออุนุ
มออีมีฮะ
นออุนุ
นาอุนุ มอ